ผู้สาวลาวไต เฮ็ดบาปหัวใจอายแท้นอโว้ยร้องก็บ่คือเว้ย ปาดแม่น้ำโขงแม่ นี่คือแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชมครับนี่คือแม่น้ำโขงที่เราจะ ขน นะครับหีกระป๋องมาจากประเทศจีนตอนนี้มาสำอ้าว สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมครับแม่น้ำโขงนะครับผมซึ่งเป็นแม่น้ำที่สกัดกั้นไม่ใช่สกัดกั้นครับผมเป็นแม่น้ำที่แบ่งเขตระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยครับ ตรงไปบนนั้นคือสปปลาวพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านของเฮานั่นคือประเทศลาวครับพี่น้องนะครับผมย่างข้ามไปนี่ก็ประเทศลาวครับผมนั่งอยู่นี่คือประเทศไทยนี่คือประเทศไทยของเฮาครับผมสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแกนยาสีพี่แตกห้ามคือน้ำถึกข้าวเหนียว นะครับผม อยู่พุ่นคือประเทศลาวครับพี่น้อง อันที่ผมนั่งประเทศไทยครับตอนนี้ผมกำลังมาสำรวจครับผมสำรวจว่าพอดีว่าซองดูฮีนี่เสียธุรกิจนะครับผมเฮาสินำหีกระป๋องจากประเทศจีนเนี่ยเฮ็ดจังได๋น้อจังสิบ่เสียภาษีครับก็เลยคิดว่าเออให้เรือมาช่องนี้บ่นี่ คิดผ่านได้บ่ล่ะฮึ น่าจะผ่านได้อยู่ดอกเนาะ หยอกหยอกหยอกครับผมพี่น้องมื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี ครับผมมื้อนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานแม่งขี่นาคนะครับผม อ่าเสียปุนะครับเสียปุสายจวดนะครับทีมงานของพี่จอนนี่นะครับมื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี อยู่ ริมแม่น้ำโขงครับผมโอ้เพิ่งได้มาเห็นบรรยากาศ ความอบอุ่น ระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้นอยู่คือเก่าพูดนะฟังพุ่นประเทศลาวมีโอกาสคันประเทศเปิดกะเดี๋ยวสิข้ามไปเที่ยวทั้ง ยามทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวครับผมเพิ่งมาฮอดครับว่าหันแดดฮ้อนครับผม อ่าแดดฮ้อนครับอันนี้เขาอยู่ที่อำเภอโขงเจียม ครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า มื้อนี้ซองดูฮีสิได้เล่นเป็นเพิ่นให้มาเป็นพระเอกได้ครับนี่เห็นหน้าโลงๆสิเป็นพระเอกได้ครับ แต่ก่อนเป็นเณรเอกครับอายุบ่ฮอดบวชพระบ่ได้เลยเป็นเณรเอก <laughs> แก้ว มาแล้วครับพี่น้อง อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้นี่มาฮอดกองไทยครับผม
มาใส่อีก
มาแต่ใสอีก <laughs> อันนี้คุณคุณนะครับผม <laughs> คอนเทนต์นี่คุณคุณ มาแต่ใสอีกของไอ้จอนนี่ครับ ไอ้นางเอกครับนี่ โอ้นางไล่บ่นี่
แฟนแฟนใหม่ค่ะ
อ๋อแฟนใหม่ของพระเอกแฟนใหม่ของซองดูฮีครับบูเกิดมาหน้าตาดี นะครับมีแต่สีกับเสื่องนะครับผมโอ้นี่ครับผม อาจารย์เชนครับผมโอ้เสียเชนครับแต่ก่อนใบหัวหยองๆคือห่างไกลคือไปเฮ็ดสีนี่
เขาเลียนแบบด้วยไอ้ผมเคยผมเคยทักหาไอ้จ้าหลอดอยู่
โอ้เลียนแบบ อ๋อ
ว่าให้เศร้าเลียนแบบเช่นจัง
อ๋อเขาว่าสันสิเปลี่ยนไหมเลย
เนี่ยครับ
จาหลอดบ่เศร้าเพิ่นก็เลย
อืมจ่าลอยบ่เศร้าเพิ่นเลยเศร้าแทน เมื่อนี้ครับมาอยู่หลายคนครับนี่ภูมิกับครับภูมิกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สอพ่อใดครับสอพ่อใด
สพพงเจียมนะครับ
โอ้คนละคำกับมันบ่ครับได้พี่สตีฟจ็อบนะครับผม มากำกับให้เบิ่งดีแล้วคือแจ็คหมาเนาะ
คือว่าอยากเล่นยังไงอยากเล่นอยากเล่นไอ้
เดี๋ยวคุยขอฉากแบบผู้ใดเป็นนางเอกก่อน
เบียร์
นี่โอ้คุณครูกัดปากครับผมโอ้โหผมเพิ่งมาเจอสวัสดีครับคุณครูครับผมโอ้ยผมติดตามคุณครูมาโดนเติบแล้วนะ คือผมชอบดูใน TikTok แล้วก็เอาไปดูในห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ครับผมอันนี้คุณครู
มาจากไหนมาจากไหน
ตัวจริงใช่ไหมครับนี่
ตัวจริงค่ะ
ผมซูนได้มาหน่อยได้ไหมโอ้แหนเนาะ
โอ้ย โอ้ย
จะเทียได้เนาะ
โอ้ย
เอาสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับดาวบันดอนมาเตะ
เสียปอครับเสียปอโอ้เสียปู
ดาวบันดอน
เดี๋ยวมันเดินกับแม่น้ำกันแหละ เสียปูครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้มาเล่น เอ็ม วี ในอันนี้ลงช่องไปนี่
ลงช่องกอกแจ้สตูดิโอนะครับ
โกกแต้สตูดิโอครับผมถ่ายทำโดยทีมงานแมงขี้นาคนะครับ แมงขี้นาคสตูดิโอถ่ายทำตัดต่อนะครับ
ไอ้ที่น่า นี่ครับปลาปลาอย่างปลาสุก
เมื่อนี้ กำลังย่างปลาครับพี่น้องสู้กิน
ปลาโค้งเลยเนี่ย
อันนี้ปลาโค้งบ่ครับ
แม่ครับสดๆจากแม่น้ำโขงนะครับ
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังครับพ่อ
ปลาบาน
ฮะ
ปลาบาน
อ้าวบ่เป็นปลาปิ้งบ่
ปลาบาน
ว่าจะถือซ่อนแกงบ่เลยนี่ นะครับเดี๋ยวมาสัมผัสสัมผัสโอ้นี่ติดโขงเพื่อนเพื่อนบางคนมีตังรวยเป็นร้อยเป็นล้านแต่ไม่สามารถที่จะมีที่ติดแม่น้ำโขงได้
ใช่ครับ วิวหลักล้าน
นี่เพื่อนมีที่มีน้ำโขงครับบ้านเพื่อนติดน้ำโขงนะครับแต่ว่าอาจจะบ่มีเงินเป็นร้อยเป็นล้านสลับกัน
ครับ
นะครับผม ผมว่าสิมาซื้ออยู่แถวนี้อยู่ เอาไว้ลำเลียงเนาะ ไว้ลำเลียง
เรื่องเรื่อง เราเรียกยัง
ธุรกิจจิ้มกระป๋องของผมมันกำลังเติบโตอยู่ประเทศจีน
เดี๋ยว
ใช่ล่ะนางเอกไปใช่ล่ะ
หลักม่วง
โอ้เรามองอยู่ มื้อนี้เขาสิได้เรียนก็คู่กัดปากจนโอ้ผู้ใดเป็นคนจัดคู่กัดปากมาให้ผมนี่ ผมละมักแล้วหลายคู่กัดปากนะครับขนาดกัดปากยังซ้ำนี่ กัดสีซ้ำใดนะครับผมคู่กัดปากนี่เพิ่นมาแต่เพิ่นเป็นคนใส่ก่อน
กาฬสินธุ์
คนกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเพิ่นรับบทเป็นสาวลาวเหรอ
สาวลาวฝั่งลาว
มีมีสากจูบป่ะครับ
มิตรศาสตร์พระเอกตาย
พระเอกตาย
กลางของโค้ง
โอ้ยอย่าว่า
วายน้ำวายน้ำตามที่ไปหาผู้สาว
อย่าว่า น้ำโขงนี่
ตะกิ้วกิน
ขันวัดอยู่บนนี่ข้ามไปประเทศลาวนี่ผมคิดว่าประมาณโลหนึ่งได้บ่
โลกว่า
โลกลัวนะครับเพราะว่าเสียปูเพิ่นเคยข้ามประจำสมัยวัยรุ่น
สมัยสูบซ่าครับ
สมัยสูบหมาดีกว่าผมว่า <laughs> แก้วสมัยสูบซ่าว่าท่าน ฟังพุ่นกับบ่ใครมีเฮือนคนเนาะครับเพราะว่าอาจจะเป็น
นี่ครับ
เป็นปลาเป็นอุทยานคันมีเฮือนคนก็คงจะมีตึกมีหลังคาแล้ว มีแต่ปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาถานั่งเอกก่อนนะเฮาสิพาไป
เอกรถเขาคมครับ
รถเพิ่นเขาของเพิ่นขี่แลมโบมาครับผม แลมโบกูนูนะครับ
ที่นี่
แลมโบกินี่ อันนี้เป็นเป็นเมียพระเอก แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อชีวิตจริงเป็นเมียผู้ใดครับ
ค่ะบ่ได้เป็นเมียไผค่ะ
อ๋อบ่เป็นหยังครับผมค่ะสวิงกิ่งเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผม อย่าลืมครับพี่น้องผู้ใดมีงานบวชนะครับงานขืนบานไม้เผาบานเก่าเอาเสาลงหลุมรถแห่เสียปุครับพี่น้องเดือนเมษายนนี่ต้องขออภัย
ครับผม
ว่างครับผม <laughs> หลายงานอยู่หลายงานอยู่
ว่าก็ ว่าก่อนพี่นาครับ
โยว่า
พี่นาไม่ต้องจ่ายนะครับเด้อ
ขายแล้วมันบ่
ขายครับ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ครับงานก็ยังหลายอยู่นะครับผมศิลปินมีทั้งบักหมาหน่อยบักหมาใหญ่แมวโพ่งแม่เมาแมวเป่าหลายเพลง ครับผมกับทีมงานแม่งกีนาค โอ้คุณครูมาเหรอคุณครูมานี่หน่อยครับผมให้ผมสัมภาษณ์หน่อย เอาจะเล่นกับผมนี่ผมต้องตรวจสอบตรวจภายในก่อนนะ ปกติคุณครูชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์
อ๋อห้ามข้ามมานี่ดิ
ทำไมอะ
ข้ามมาข้ามมา
ข้ามเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยข้ามไม่ได้ถ้าข้ามนี่ระวังนะโดนเสียบนะ โอ้มีหวัดอันมีหวัด เอามีพระน้ำบ่อมาอยู่นี่
เอาพระบิณฑบาตด้วย
อันนี้บ่พระเอาพระคือไว้ร่องส่งสัน
พระ พระวัดป่าครับ
โอ้พระวัดป่าบ่มีเวลาโกนหัว <laughs> โอ้ยจ่อหูพร้อมพระวัดป่าย่ำเสาบินบาทครับย่ำแรงผุนแล้วต้มมะม่าเจ้ย อันนี้คุณครูเบียร์ครับผมโอ้สุดสุดคู่คืองามนะครับ ผมจับไปเด้อครูเอ้ย โอ้โจกเข้าไปเด้อ เนาะ เดินทางมาไกลไหมครับ
ไกลค่ะไกลมาจากกาฬสินธุ์
อ๋อเป็นเขาเขาดังในช่องทางช่องเจ็ดช่องสามช่องห้าช่องเก้าไม่มีครับเขาดังช่องคลอด ในช่องทาง TikTok ครับผมครูเบียร์ใช่ไหมครับชื่อเล่นชื่อเบียร์
ครับใช่ค่ะ เบียร์
อ๋อชื่อจริงอ่ะ อ๋อเมาเบียร์ ชื่อจริงเมาเบียร์เมื่อคืนมานอนอยู่นี่ป่ะครับ
ใช่ค่ะมานอนอยู่นี่
อ๋อรู้จักผมไหมนี่
อ่า คนนั้นใช่ไหมคะ
คนนี้แหละครับผม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็ถอดเกือบฟาดซะนี่ เคยเล่น เอ็ม วี ด้วยกันหลาย เอ็ม วี แล้วครับผม
แต่ก็ยังไม่ลงเลยค่ะ
ก็ยังไม่ลงตัวสักทีนะฮะใช่ยังไม่ลงด้วยนะครับเดี๋ยวคาดว่าวันนี้ก็คงจะ
อ่า ทำไมคะ
ลงเอยด้วยดีนะครับผม สวิงกิ้ง โอเคครับไปติดตามผลงานของพวกเราได้เลยนะครับเนาะของมือนีเล่นกับคู่เบียร์ครับโอ้คิดหอดไหล จะเกียร์ด้วยเนาะ
เอ้ย
ลำลาพี่น้องไปก่อนครับผมฝากผลงานเพลงที่ผมมาทายน้ำนะครับมือนี้ยังก็ครับเสียปุ๊
เมื่อนี่ปีกายครับ
มือนี้ปีกาย
นะครับแนนพนิดานะครับ
อ๋อมือนี้ปีกายที่กกแต้
สตูดิโอนะครับ
สตูดิโอนะครับผมมือนี้ลำล่าพี่น้องไปก่อนครับ
ครับ
มือนี้ขอเสนอคำว่า
ก้อยปลาครับ
สูบซ่าบอ <laughs> แก้ว สวัสดีครับ